สวัสดีค่ะพี่จะมาแบ่งปันนะคะ วันนี้จะมาแบ่งปันในเรื่องของการเพิ่ม chain เป็น BSC Binance Smart Chain นะคะให้มาพ่วงกับ MetaMask ของเรานะคะ ก็คือเริ่มต้นเลยเนี่ยหน้าจอเราในMetaMask เนี่ยจะเป็นส่วนใหญ่จะเป็น Ethereum Main Network เนาะให้เรามองขึ้นไปข้างบนสุดนะคะ ถ้าเป็นมือถือนะคำว่า wallet เนี่ยมันข้างล่างจะมีคำว่า Ethereum Main Network เรากดตรงนี้นะคะ เราจะมี Network ให้เลือกนะคะในการที่จะ add Network เพิ่มเข้าไปนะคะ เพิ่ม chain เข้าไป ตอนนี้เราต้องการที่จะเพิ่ม BNB เรากดถ้ามันมี BNB อยู่ใน list เรากด BNB ได้เลยนะคะ มันก็จะกดแล้ว add แต่อันนี้ add แล้วมันก็เลยขึ้นเลยเนาะทีนี้แต่ถ้าใครไม่มีตรงเนี้ยไม่มี BNB นะคะ ให้ไปตรงขีด 3 ขีดด้านซ้าย แล้วไปตรงคำว่า setting นะคะ เลื่อนไปเจอคำว่า network นะคะ แล้วถ้าเจอคำว่า BNB Smart Chain ตรงนี้นะคะ ก็ให้กดนะคะ กด add network ได้เลยนะคะ ก็คือก่อนที่จะกด add network นะคะ ก็ให้ใส่รายละเอียดในนี้ให้ครบนะคะ ก็คือช่องแรกเป็น BNB Smart Chain นะคะ ช่องที่ 2 อย่างเงี้ยค่ะนะคะ แล้วก็ Chain ID 56 ให้เราพิมพ์นะคะ BNB และสุดท้ายเราก็พิมพ์ตรงนี้ค่ะ เป็น bscscan.com แล้วก็กด save ได้เลย พอเรากด save ปุ๊บนะคะ มันก็จะมี network ตรงนี้นะคะ network ตรงนี้มันจะมาขึ้นอยู่ตรงที่ด้านหน้าเนี่ยให้เรากดเลือก add network เข้าไปนะคะ พอมันมีให้เราเราก็กด add network มันจะกลายเป็นตัวนี้เลยหน้าจอตรงนี้ซึ่งมันจะมีเหรียญ BNB โชว์ขึ้นเลยนะคะ ส่วนเราจะ import เหรียญอื่น เช่น BUSDT แล้วก็ import token search นะคะ BUSD นะคะ แล้วก็กดแบบนี้ได้แล้วก็ import เข้าไปนะคะ แต่กรณีที่เครื่องของเพื่อนบางคนไม่มีคำว่า search เราจะต้องกด custom token นะคะสามารถขอ address ของ BUSD ได้นะคะ จากเพื่อนผู้ที่แนะนำเรานะคะ ส่วนใหญ่จะมีกันอยู่แล้ว หรือไม่ก็ไปค้นหาได้ใน Google นะคะ ค้นว่า BUSD address contract คืออะไรนะคะ แล้วก็เอามากดลงตรงนี้นะคะ เสร็จแล้วเราก็กด import เข้าไป เหรียญมันก็จะมาโชว์ด้านหน้านี้นะคะ โอเคค่ะ ก็แบ่งปันกันแค่นี้เนาะ ขอบคุณค่ะ